เฮ้ เคยเป็นไหม กราฟเขียวพุ่ง เราก็ใจเต้นแรงกลัวตกเรทแต่พอกระโดดเข้าไปปุ๊บ แดงเถือก ชีวิตเทรดเดอร์มันดราม่ายิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกนะ ว่าไหม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกมจิตวิทยาในตลาด ไม่ใช่แค่เรื่อง technical indicator หรือข่าวสาร แต่มันคือการแฮ็กสมองตัวเองนี่แหละ เพราะสุดท้ายแล้วศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ข่าวร้าย ไม่ใช่โบรกเกอร์ แต่เป็นตัวเราเอง เคยไหม ตั้งเป้าหมายไว้ดิบดี ว่าวันนี้จะทำกำไรเท่านี้เท่านี้ แต่พอได้นิดหน่อยก็รีบขาย กลัวกำไรหาย หรือขาดทุนนิดเดียวก็ไม่ยอม cut loss หวังว่ามันจะกลับมา สุดท้ายก็ดอย อาการเหล่านี้มันบอกอะไร บอกว่าเรากำลังเล่นตามเกมของความกลัวและความโลภ ความกลัวเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปมากมาย เพราะเรามัวแต่กังวลว่ามันจะไม่ work โลภเนี่ยก็ทำให้เราตาบอด มองไม่เห็นความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้า คิดแต่ว่าฉันต้องได้มากกว่านี้ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง เจ็บ แล้วเราจะชนะเกมจิตวิทยาในตลาดได้ยังไง ง่ายๆ แต่ยาก รู้จักตัวเอง คุณเป็นคนแบบไหน ชอบเสี่ยงไหม รับความผันผวนได้แค่ไหน รู้จุดอ่อนตัวเอง แล้วหาทางป้องกัน มีวินัย ตั้งกฎเหล็กให้ตัวเอง แล้วทำตามอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไง ก็ต้องทำตามแผน ใจเย็น ตลาดไม่ได้ไปไหน รอได้ อย่าใจร้อน มองหาโอกาสที่ใช่จริง ๆ ไม่ใช่โอกาสที่ดูเหมือนจะใช่จำไว้ว่าการเทรดไม่ใช่การแข่งความเร็ว แต่มันคือการวิ่งมาราธอน ใครที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุด คนนั้นแหละคือผู้ชนะ ก่อนจากกันวันนี้อยากฝากวลีเด็ดไว้ให้คิด อย่าเป็นเหยื่อของอารมณ์ จงเป็นนายของมัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณแฮ็กสมองและชนะในตลาด แล้วเจอกันใหม่ครับ